สวัสดีครับผมก่อนปีใหม่ เหลืออีกตั้งเดือนหนึ่งฮ่าฮ่า แต่ก็มี นำเสนอนะครับผมวันนี้เราและนายมินิคอมโป เก้าสิบ เอส นะครับผม มีโซนี่ชุดใหญ่เลยนำเสนอนะครับผม แอล บี ที แอล วี หกสิบ นี่นะครับ สี่พัน วัตต์ครับผม วันนี้มีสองชุดนะครับผมเหมือนกันเป๊ะๆแต่ก็มีตำหนิต่างกัน ครับผม เสียงเหมือนกันวอลลุ่ม ดีทั้งคู่ ปุ่มกดดีทั้งคู่ แล้วก็ เอฟ เอ็ม ฟังได้ทั้งคู่ แต่ ตำหนิ <coughs> ก็คือชุดนี้ เทป ซี ดี ไม่ได้นะครับ ชุดนี้ เทป ซี ดี ก็ไม่ได้เหมือนกันครับผม ช่องเสียบไม้สองช่องนี้ ออกปกตินะครับสำหรับชุดนี้ ชุดนี้ ช่องเสียบไม้ก็ออกปกติเหมือนกันครับผมปุ่ม กดอะไรปรับได้หมดครับผม อันนี้ก็ปรับได้หมดครับผม เอาเรามาเริ่มชุดนี้กันก่อนนะครับก่อนที่จะฟังเพลงเด่นๆเอาไว้ฟังปีใหม่เมื่อกี้ผม ลองเปิดดูแม่อย่างมันครับผม นี่เลยเอาชุดนี้ก่อนนะครับ <coughs> ชุดนี้ก็คือมีรีโมทให้ด้วย ชุดนี้เขาจะมีรีโมทให้ด้วยใช้งานได้ปกตินะครับผมเนี่ยใช้งานได้ปกติเลย เนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับผม นี่อันนี้ก็เหมือนกัน <laughs> อันนี้ใช้ได้ใช้ร่วมกันได้ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับชุดนี้มีรีโมทให้ ชุดนี้นะครับแล้วก็ ไม่มีตู้แหลกตู้แหลกในที่นี้หมายความว่าก็เหมือนอย่างนี้ครับผมเขาเรียกตู้แหลก ไอ้ชุดสำหรับชุดนี้ไม่มีตู้แหลกให้นะครับแต่มีหน้ากากลำโพงให้ก็มีริ้วรอยขาดนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่เลยแล้วก็ตู้ ที่เป็นไม้ก็มีเปื่อย มีร่องรอยการเปื่อยหน่อยเนี่ยตามอายุการใช้งานนะครับ เนี่ยครับผม เดี๋ยวผมถ่ายข้างหลังให้ดู เห็นไหม ข้างหลังก็ยังดูดีอยู่ก็มีเปื่อยๆหน่อยนะครับตามอายุการใช้งาน เนี่ยครับผมมีเปื่อยนะครับ นี่เครื่องข้างหลังเขานะครับ ส่วน ชุดนี้ผมไม่สามารถเข้าไปถ่ายข้างหลังได้แต่สภาพก็น่าจะพอๆกันก็อาจจะมีเปื่อยเหมือนกันครับผม ชุดนี้ดอกลำโพงสวยงามตามท้องเรื่องเลยครับผม อันนี้ดอกลำโพงเขานะครับ สวยงามครับผม ก็มีคราบขี้ฝุ่นคราบเลอะๆหน่อยของเดิมๆของเขาก็ประมาณนี้ครับผม นี่ดอกลำโพงเขานะครับ ส่วนชุดนี้ ดูร่องรอยอารยธรรมการใช้งานครับผมดูดอกลำโพง ถ้าเป็นพระนี่กุแตกเลยนะครับผมแต่เสียงออกปกตินะครับผม เสียงออกปกติเลย เราอย่าไปดูสภาพนะครับผมเอาเสียงเลย เสียงออกปกตินะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ ส่วนข้างนี้ ดอกสองดอกนี่เสียครับผม สองดอกนี่เสีย นอกนั้นออกไอ้นี้ออกครบ ไอ้เสียตัวบนออกนะครับผมอันนี้คือดอกของเขานะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ นี่เลย มีชุดนี้มีตู้แหลก ไม่มี หน้ากากลำโพงนะครับมีตู้แหลกไม่มีรีโมท ส่วนชุดนี้ ไม่มีตู้แหลกมีหน้ากากลำโพงมีรีโมท นี่เลย <laughs> สำหรับปีใหม่เอาไปเปิดเสียงโคตรดีอะ เสียงไม่ต้องมันไม่ไม่รู้จะบรรยายยังไงเสียงมันดีครับผมเบสเบิร์ดมันได้หมดเลยครับผมโซนี่เขามาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับ เทปซีดีไม่ได้เทปซีดีไม่ได้นะครับไมค์ออกครบ ไมค์ออกครบ เอฟ เอ็ม ได้ เอฟ เอ็ม ได้อันนี้มีรีโมทอันนี้ไม่มีรีโมทแต่มีตู้ rack ไม่มีหน้ากาก หน้าแต่อันนี้มีหน้ากากหน้านะครับไม่มีตู้ rack งงไหมครับไม่งงนะครับผมมันเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ อันไหนมัน มีจุดครบหรือไม่ครบเท่านั้นเอง นี่เลย เดี๋ยวก่อนจะฟังเพลงนะครับผมเปิดราคาไว้ที่นะครับ ทั้งสองชุดนี้เลยเอาคือแบบว่าเท่ากันนะครับผม ราคา สี่พันห้าร้อย บาท ไม่รวมส่งนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยดอกสิบสองนิ้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน สี่พันห้าร้อย บาท ไม่รวมส่ง ดอกสิบสองนิ้วเหมือนกันที่มันเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นรุ่นเดียวกันไงครับผม นี่เลย ผมเคยเห็นในเว็บเขาลงขายนะครับผมวันนั้นเห็น เห็นอยู่เว็บเว็บนะแต่ก็ไม่รู้ว่า ใครขายนะว่าผมก็ไม่ค่อยได้สนใจแต่เห็นเขาลงขายชุดนี้นะครับผม เพื่อนๆลองเดาดูว่าเขาขายไปเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผมให้ตายเฮโรบินไม่แพงนะครับผมสำหรับคนที่มีใจรัก และมีความชอบโดยความส่วนตัวมันไม่ได้หากันง่ายๆครับผมมันไม่ได้มีลงขายกันทุกวันเหมือน คนก็ขายก๋วยเตี๋ยวเราหิวข้าวเรายังไปหาก๋วยเตี๋ยวร้านโน้นร้านนี้กินได้แต่มันไม่ได้มีมาลงขายทุกวันนะครับผม ยิ่งนับวันมันยิ่งหายากวันนั้นนะผมเห็นเขาลงขายชุดนี้เลยรุ่นเดียวกันเลย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท นี่เลยก็ประมาณนั้นแต่สภาพเขาสวยครับผมนะครับ น่าจะสวยสวยตรงที่ว่าตู้เขาสวยเขามีตู้แหลกแต่เขาก็ไม่มีกระจกเหมือนกันนะครับผมความจริงมันจะต้องมีกระจกสองข้างนะ ไม่มีกระจกเหมือนกันแต่ของเขา น่าจะได้ทำการเช็คเล่นซีดีเล่นเทปได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมไอ้พวกนี้ถ้าเอาไปเช็คก็เล่นได้เหมือนกันหมดครับผมเพียงแต่ว่าการเวลาเนาะ มันผ่านมา เราก็ต้องดูแลซ่อมแซมมันสำหรับคนซีเรียสนะอยากฟังซีดีอยากฟังเทปก็เอามันไปเช็คครับเหมือนรถ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆออกมาจากศูนย์ยังต้องมีระยะเช็คเลยไอ้นี่มันเป็นสิบสิบปีแล้วมันไม่เคยเช็คเลยครับผมก็เป็นของเป็นเรื่องราวของธรรมดาครับผมซึ่งมันย่อมเสียเป็นของธรรมดาครับผมก็คือถ้าไม่ซีเรียสก็ ขยายมือถือบลูทูธไอ้นี่ผมต่อไว้สองเครื่องนะผมเปิดเพลงแดนซ์เพลงเดียวกันเลย วอลลุ่มเร่งเท่ากันเลยเดี๋ยวผมก็จะถ่ายดู ทั้งลำโพง แบบกุเลยแล้วก็อันนี้เลยให้ดูเขาดังยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพลงก่อน นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมต่อ อันนี้สำหรับโทรศัพท์นะครับ สำหรับโทรศัพท์นี้นะครับผมต่อเข้ากับเครื่องนี้นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับผมต่อเข้าเครื่องนี้นะครับผม เรามาฟังโทรศัพท์ก่อนละกันมันเหมือนกันแหละเสียงเหมือนกันปรับได้หมดแล้วแต่เพื่อนๆ จะเอาไปเล่นเอาไปปรับเลยโอเคนะครับ ทวนอีกทีนะครับผมสองชุดนี้ชุดละ สี่พันห้าร้อย บาท ไม่รวมส่งและก็ไม่มี เก็บปลายทางนะครับ ชุดนี้เหมือนกันหมดเล่นได้เหมือนกันหมดแต่ลำโพงสองตัวนี้ไม่ออก ไอ้นี่ดอก ขึ้นคาบกุหน่อยแต่เสียงออกปกตินะครับผมชุดนี้มีดีที่มีตู้แหลกครับผม ชุดนี้ไม่มีตู้แหลกแต่มีรีโมทให้ แล้วก็มีหน้ากาก หน้าให้ชุดนี้ไม่มีหน้ากากหน้าให้นะครับจัดเลยดีกว่าเดี๋ยวคลิปยาว เอาเครื่องนี้ก่อน รอแป๊บ โหเสียงสุดยอดอะ
ฉันจะเสกลายมนต์ในสะกดคนไกลรักกูหลงกูเอาแต่ปั๊มเพ้อหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถารักเพียงแต่กูอมมาเลยหนึ่งทีครึ่งทีเขาให้เธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าจะทำอะไรก็นึกถึงแต่กู นึกถึงแต่กู รักกูหลงกู โอ้มันเลยจะเสกรักเสกลงคนอย่างเธอมันอันตรายตลอดไม่ได้ตั้งแต่บัดนอยากได้ยินคำว่าจากรักจากปากเขาเธอสักคนจากแต่ถ้าเธอเราจะเขาให้ฟังทุกคนกันเลยโตดีนะไอ้เมาหน้าฉันไม่ดีเท่าไรแต่เธอนั้นรักแต่กูก็จะเป็นคนจริงใจแต่เธอนั้นยังไม่รักก็ไม่บังคับให้เป็นไรแต่ว่ามวยนะเพราะเธอจะโดนใจผมรักกินกูกินข้าวไม่ได้หรอกนะกูจะทำอะไรจะมองอะไรกับเขาก็เห็นเป็นนางของกูติดติดติดตังคิดกันสาธุสาธุอาระหะไอ้นะฉันจะเสกลายมนต์ในสะกดคนไกลรักกูหลงกูเอาแต่ปั๊มเพ้อหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถารักเพียงแต่กูอมมันเลยหนึ่งทีครึ่งทีเขาให้เธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าจะทำอะไรก็นึกถึงแต่
เอาแล้วนะครับผมสำหรับชุดนี้ ขออนุญาตปิดตรงนี้แป๊บหนึ่ง อ้าวเดี๋ยวเรามาฟัง ชุดนี้บ้างแบบกูเก่าๆเลยนะครับผมฟังเสียงเขาดูครับผม คือ ลองดูครับผม ประมาณนี้ผมต้องโยกเขาด้วยโคตรมันเลยครับผม จัดไปครับผม เพลงเดียวกันเปิดเท่ากัน โอ้โห แบบว่าเจ้าของนวดมาได้แบบเต็มที่เลย ถ้าไม่ได้เน้นสภาพหรืออะไรนะสุดยอดอ่ะ มันเดี๋ยวนี้เขาเก็บรายละเอียดเขาบิ้วกันได้ครับผม เอาเสียงเขาว่าเลยครับผมในสไตล์ของผมนะ คันเอาง่ายๆคันปูดแล้วกันนะครับผมผมนั่งอย่างนี้นะ เปิดไม่หมดนะครับผม
แต่เธอนั้นยังไม่รักก็ไม่บังคับให้เป็นไรแต่ว่ามวยนะเพราะเธอจะโดนใจผมรักกูกินข้าวไม่ได้หรอกนะกูจะทำอะไรจะมองอะไรกับเขาก็เห็นเป็นนางของกูติดติดติดตังคิดกันสาธุสาธุอาระหะไอ้นะฉันจะเสกลายมนต์ในสะกดคนไกลรักกูหลงกูเอาแต่ปั๊มเพ้อหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถารักเพียงแต่กูอมมาเลยหนึ่งทีครึ่งทีเขาให้เธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าจะทำอะไรก็นึกถึงแต่กู นึกถึงแต่กู รักกูหลงกู
เอาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมันลงคลิปไม่ได้เดี๋ยวจะยาวเกินขออนุญาตปิดก่อน โอเคนะครับผมสรุปให้ฟังอีกทีนะครับผมทั้งสองชุดนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ชุดละ สี่พันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งแล้วก็ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ชุดนี้ ก็คือเทปซีดีไม่ได้ ชุดนี้เทปซีดีไม่ได้เหมือนกันไม่ได้ไม่ได้ เอฟ เอ็ม ได้ เอฟ เอ็ม ได้ชุดนี้มีรีโมท ดอกลำโพงสวยมีหน้าลำโพงมีหน้ากากลำโพงไม่มีตู้แหลกนะครับ ชุดนี้มีตู้แหลกครบชุดนะครับผมไม่มีกระจกแล้วก็ไม่มีหน้ากากข้างหน้า ดอกสองดอกนั้นเสียนะครับผมชุดละ สี่พันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งครับผมไม่มีเก็บปลายทาง ชื่นชอบคอเดียวกันจัดไปได้ครับผมนับวันยิ่งหายากนับวัน ยิ่งจะมีราคาขึ้นครับผมชุดใหญ่ๆสมัยก่อน แทบจะไม่มีปัญญาผ่อนเลยครับผม แพงเหมือนกันนะผ่อนตกแล้วก็หลายตังค์สมัยนั้น ค่าแรงมันเท่าไหร่ <laughs> ก็คือประมาณนั้นก็คือผมชื่นชอบกับเพื่อนผมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไงก็เลย เก็บเก็บเก็บมาเรื่อยๆถ้ามีโอกาสผมก็เสนอเพื่อนๆไปชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ผมก็เก็บไว้อย่างนี้ก็ฟังของผมอย่างเงี้ยวันนี้ฟังชุดนี้วันนี้ฟังชุดโน้นชุดอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีมันเป็นอารมณ์มันเป็นความสุขทางด้านหูของเราผมเน้นเสียงครับผมสภาพไม่เป็นไรตาตายผมนะมันเก็บกันได้มันบิวกันได้อย่างเงี้ยครับผม แต่ตำหนิมันก็มีย่อมมีเป็นของธรรมดาเพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนเนาะว่าเครื่องเสียงอายุอานาม นับสิบปีครับผมมันไม่ใช่เมื่อปีที่แล้วครับผมก็คือประมาณนั้น แต่ปัจจุบันนี้มันยังตอบสนองเราได้ครบเสียงเพลงของมันครบปุ่มปรับของมัน ขับออกมาเสียงของมัน ได้แบบไพเราะสนอหูผมว่ามันสุดยอดแล้วครับผมสำหรับยุคนี้นะไม่ใช่ยุคของมันนะครับผมมันยังไม่มีผิดเพี้ยนอะไรแค่สภาพมันแค่นั้นคนเรายังแก่ สภาพร่างกายยังเปื่อยกันได้เลยครับผมโอเคแล้วครับผมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนดีกว่ากับ โซนี่ แอล บี ที แอล วี หกสิบ ชุดละ สี่พันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งและก็ไม่มีเก็บปลายทางนะครับลาไปแล้วจ้าสวัสดีครับ